แอดยิมกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาช่วง ค่ำๆบ่าย 2นะครับบ่าย 2กว่าๆหรือว่าบ่าย 3ตรงครับแอดก็ได้มาครับ ทั้งเลยครับไก่เตือบโยครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีใจยิ้มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่วงค่ำๆแรงๆของวันที่4 มิถุนายนพ.ศ. 2567ครับผม ครับครับผม ครับคิดฮอดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับแอดยิมคิดฮอดทุกผู้ทุกคนว่าจะเป็นแอดไอแอดแตงโมนะครับเนาะครับคิดถึงทุกผู้ทุกคนครับ ครับผมครับเป็นไงครับอยู่ต่างจังหวัดฝนตกบ่ครับเมื่อนี้ครับแอดยิมก็ได้จุดธูปจุดธูปเสี่ยงทายครับขอแนวทางหรือว่าขอโชคครับจากเจ้าที่เจ้าทานเจ้าภูมินะครับเนาะครับกับตัวเลขที่สวยงามอยู่แอดยิมก็ครับจะได้ถ่ายมาไว้ให้เบิ่งแล้วครับก็รอติดตามเลยครับเด้อครับช่วงครับ ครับแอดยิมไป FC ท่านไหนเนาะครับจะไปเที่ยวกับแอดยิมหรือว่าไปสั่งอาหารครับช่วง ค่ำๆแรงๆครับ ครับไปกับแอดยิมได้ครับผมมาเมื่อนี้เนาะครับเนาะครับช่วงค่ำๆแรงๆครับสวัสดีครับครับแอดยิมจะไปสั่งอาหารเนี่ยครับประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนี่แหละครับผม เพราะว่าช่วงนั้นกำลังหิวข้าวแลงเด้ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC ของแอดไอแอดแตงโมด้วยครับเด้อครับที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาครับเป็นไงเนาะหลังหวยออกครับ ครับ FC ก็มีหลายจังหวัดเนาะครับเนาะครับผม ครับผมสวัสดีครับครับหมู่บ้านนี้ครับแอดยิมก็ได้เข้าไป ในเมืองครับไปเอาของฝากจาก อาม่าเนาะครับเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เพิ่น จัดเสื้อให้แอดยิมครับผมขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับมี ใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เนาะครับเนาะครับ ให้จัดให้แอดยิมของฝากกับประมาณ3ชุด4ชุดเนาะครับเนาะครับก็เป็นเสื้อกีฬาและก็เสื้ออย่างสวยงามอยู่ครับขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อให้โชคๆมันๆครับผมลำๆรวยๆครับรวยเท่าไรแห่งรวยขึ้นไปเป็นล้านๆเท่าครับผมครับFC จากชลบุรีครับสวัสดีครับครับแล้วก็เมื่อก่อนนี่เมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่แหละแอดยิมไปหน้ากลางเนาะครับไปอำเภอหน้ากลางครับก็ไปเรียนน้ำนองติ้งนังเนาะครับก็มี FC ครับเพิ่นเป็นแม่ค้าครับขายลูกชิ้นเนาะครับเนาะพร้อมกับขายไก่ครับเพิ่นก็ทักทายเนาะครับเนาะเพิ่นก็ทักทายครับแล้วก็ของฝากครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อลูกชิ้นแซ่บแซ่บครับให้ขาย ขายสิ่งขายของขายดีๆนะครับเด้อครับผมขายดีๆครับขาย คือเททามเทคาเนาะครับเนาะครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเมื่อวานนี้ไอ้เมื่อก่อนนี้เนาะครับเนาะคุณแม่เพิ่นก็แล่นนำไปยิ้มบ่เด้ก็มันคือแอดยิ้มบ่ว่าซั่นว่าครับเพิ่นถือโทรศัพท์ ไปให้เบิ่งเนาะครับเนาะแม่นโอ้ <laughs> ครับสีเสียคือผู้เดียวกันนะแม่นครับบางแอดยิมก็ว่าแม่นเนาะครับเนาะครับผมเพิ่นก็บอกว่าไปร้านแม่แน่สั่นเพิ่นก็เอาของฝากให้ก็แอดยิมมาซิมเบิ่งแล้วครับลูกชิ้นแซ่บแซ่บครับสำหรับครับ FC เนาะครับFC ที่เอาส้มปลาเนาะครับมาฝากส้มปลาตองครับส้มอบส้มปลาโดบ่ครับแอดอยากขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับอยู่ทั้งพุทธชัยภูมิเนาะครับเนาะชัยภูมิครับก็แซ่บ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 ครับแอดยิมกินเบิดหลายห่อแล้วครับครับ ครับผมก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อครับผม ช่วงมื้อแลงครับมื้อแลง FC ท่านใดครับจะไปซื้อกับข้าวกับน้ำครับแอดก็มีแนวมาฝากเนาะครับเนาะจากไปการนี้ก็เป็นแชร์แนวทางครับเป็นแชร์แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทั้งช่องเป็นแชร์แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับมื้อนี้ก็เดินทางมาไกลเติบอยู่กับแตงโมเนาะครับก็บ่ไกลปานใดดอกครับก็อยู่วนๆเวียนๆแถวๆนี้ละครับ ได้บ่แตงโมบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกครับครับผมครับวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้นะครับเนาะครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาครับเป็นไงเนาะผู้โชคดีเนาะครับเนาะ ครับผู้โชคดีก็สิโชคดีอยู่เพราะว่าครับผู้นั่นก็เฮาก็เอาไหมนะครับนี่แหละครับความฝัน ครับความฝันมันก็มีเขาไม่หลุดครับมาครับผม แต่ก็คือแอดยิมฝันว่าสร้างขึ้นรถไปแก้สร้างนี่แหละครับไปซื้อสร้างเนาะครับว่าสร้างขึ้นรถเก่าเก่ามันก็มาอยู่แล้วครับผมนี่แหละมันก็มีเขาไม่หลุดแต่เฮาก็ตีปัญหาบ่ออกครับผม ครับซึ่งทะเบียนรถก็41จังซี่ครับ06จังซี่เนาะครับเนาะครับคือว่าสร้างนี่มันก็เขาไม่หลุดมันก็เป็นจังซี่แหละครับผม ครับขออนุญาตแป๊บเดียวนะครับเด้อครับผมขออนุญาตแป๊บเดียวนะครับเนาะครับ โอ้สะดุดหน่อยนึงเนาะครับครับขออนุญาตแป๊บนึง ครับผม ครับสะดุดหน่อยนึงครับผม ครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับ ครับบ่ว่าแอดจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่านะครับเนาะครับช่วงค่ำๆแลงๆช่วงบ่าย 3ครับของวันที่ครับของวันที่20ครับโอ้วันที่4เนาะครับ ครับบ่เอาดอกครับนี่บ่เอาเอานี้รถ ครับผม ครับออกเลยครับครับ ครับวันที่4ครับ วันที่4มิถุนายนพ.ศ. 2567ครับผม ครับชาลินีครับมะลาวันครับสวัสดีครับแอดยิมครับสวัสดีครับครับเดินทางปลอดภัยนะคะครับผมครับฝนบ่ตกนะครับนะทางอุดรฝนบ่ตกครับฝนบ่ตกทางต่างจังหวัดฝนตกบ่ ครับครับเดินทางไปไสไกลระมัดระวังครับให้ระมัดระวังครับผม เพราะว่าเดินทางไปไสไกลระมัดระวังเนาะครับเนาะครับผม ครับเดินทางไปไสไกลระมัดระวังครับว่าถนนมันลื่นครับผมคอยไปคอยมาครับโอ้ของแอดไอบ่นั่น148ท่านครับผมโอ้เดินทางปลอดภัยนะคะถนนลื่นครับขอบพระคุณครับ FC คือกันนะครับเด้อครับเดินทางไปทำการทำงานหรือว่า เดินทางครับไปค้าไปขายครับก็ให้ระมัดระวังครับผมขอขอบคุณขอบคุณที่ใส่ครับไป แตงโมเบิ้งนั่นด้วยครับมันเป็นอีกแล้ว
ฮะ โอ้เอา
ครับ
ค่ะมื้อนี้สัญญาณบ่ค่อยดีค่ะ
สัญญาณบ่ค่อยดีนะครับเด้อครับ สัญญาณบ่ค่อย
เอาคือไปกดสิ้นสุด
ครับเขาลืมตัว เองในละไมเต็ม ครับ
เอาออกไปแล้วได้แล้วนั่น
ครับผม
มันสิ้นสุดแล้วมันก็กดเสร็จเลย
ครับครับ
กดเสร็จเลย
ครับแป๊บเดียวนะครับเด้อครับเป็นหยังผู้ครับมื้อนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับเป็นสะดุดสัญญาณบ่ค่อยดีนะครับเนาะก็เป็นน้ำฟ้าน้ำฝนครับ ผมเป็นน้ำฟ้าน้ำฝน
ค่ะไม่ได้
ครับ สัญญาณบ่ค่อยดีเนาะครับเนาะครับ ผมสัญญาณบ่ค่อยดีก็เป็นน้ำฟ้าน้ำฝนครับ ครับต้องแอดยิ้มกับ
อืม
ทายบ่ได้ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะเป็นคลิปสั้นให้เบิ่งนะครับ ของแอดนะครับเนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับFC ของแอดไอนะครับเนาะหรือว่าของแอดยิมแอดแตงโมครับสัญญาณไม่ดีค่ะแอดครับผมแมนอีลีครับแอดยิมทายบ่ได้เลยครับแต่รอ คลิปสั้นนะครับเดี๋ยวแอดยิมจะลงให้เบิ่งครับว่า แอดยิมจะไปสั่งกับข้าวกับน้ำมื้อแลงตัวใดแอดยิมก็ครับไปจุดธูป ขอพรมาแล้วขอโชคขอลาภมาแล้ว
ค่ะ
ครับแต่ว่าแม่นบ่แม่นก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผมเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับมันก็มีเขาวิรุธธรรมดาเนาะแตงโมเนาะครับผม ครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับช่วงวันที่นี่เนาะครับเนาะ ครับ คือความฝันนะครับความฝันมันก็ตามที่จริงครับของเสียทั่วงอกเนาะครับเอางวดที่วันกี้ครับ ครับกะเพิ่นก็ฝันบ่ค่อยพลาดเด้ครับเสียทั่วงอกกับมันนะครับว่ามันถือทุกงวดครับเพิ่นก็ได้โชคได้มันได้โชคได้ลาภทุกงวดครับผม งวดนี้ก็มีผู้เฒ่าไปเขียนให้ว่าซั่นว่างวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะตัวแดงจึ้งครึ่งว่าซั่นเอ้ยแอดยิ้มก็ คืนน้ำลงบักหลายเนาะครับเนาะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเอเรียนึงละเจ็ดเก้าเพิ่นครับผมงวดนี้ยังสิไปเติมเอาต่ออยู่แตงโม
ค่ะ
ครับ เป็นไดก็กระดอกกระเดียเด้เนาะครับเนาะครับเฮาก็เป็นการเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะเป็นการเสี่ยงโชค
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ FC ทั้งพี่ประเสริฐเนาะครับพี่ทั้งกลุ่มว่าครับเพิ่น
สมศรีสุขใจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับเพิ่นก็ฝันว่าผู้เฒ่าขี่หลังพญานาคว่าซั่นว่า
ขี่หลังพญานาค
ครับเพิ่นก็ฝันแม่นได้นั่นก็ได้หาหกงวดซ้อนแล้วครับงวดนี้ก็มารอติดตามเนาะครับความฝันของเพิ่นครับว่าเพิ่นสิมีแนวทางให้บ่นะครับเนาะครับก็รอไปเรื่อยนะครับ ครับถ้าเพิ่นได้แบ่งโชคลาภขอหมานนำเพิ่นนั่นล่ะครับผมแล้วแอดยิมเพิ่นก็สิฝันบ่งวดนี้ก็รอติดตามครับว่าแอดยิมสิฝันบ่แต่มื้อนี้ขี่รถทะเบียน4106มาได้แตงโม
ค่ะ
ครับ ครับให้โชคดูๆ
อืม
ครับFC
ค่ะเมื่อวานนี้ก็ช่วงแลงๆเนาะค่ะ4106 ค่ะหลังจากที่ทำคลิปเนาะค่ะ
โอ้ ครับผม
ทำคลิปค่ะไปจุดธูปค่ะเป็นแนวทางให้ FC เสร็จแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะช่วงแลงๆค่ะ4106ค่ะ
โอ้4106มาแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ช่วงค่ำๆแลงๆเนาะครับเนาะครับขายกับข้าวกับน้ำครับแล้วก็ เลขธูปที่ครับไปจุดขอปูรีนบ่แตงโม
ค่ะ
ครับกาเข้ายืนบ่แตงโม
เข้าค่ะยิ้ม
ครับแอดยิมกาครับบ่ได้เบิ่งน้ำแตงโมนะครับเนาะครับผมครับแต่มื้อนี้ครับแอดยิมมีแนวทาง ครับของ วันที่4มิถุนายนครับพ.ศ. 2567เนาะครับเนาะครับเบิ่งเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะแตงโม
แม่นค่ะ
ครับอันนี้เบิ่งเป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อ ครับ ใส่น้อยแอดยิมไปถ่ายมาเนาะ อยู่เครื่องไหนละบัดนี้ครับเอาเครื่องก็ได้ เครื่องคุณก็มาซะเนาะครับผม แม่น ครับ ครับสวัสดีครับบอกฐานนี้ครับสวัสดีครับ FC สายบุญเนาะครับเนาะครับที่กดไลค์กดแชร์เข้ามา
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยิ้มอยากได้ยินเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะ อดใจรอเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ FC ท่านใดเนาะค่ะ ฝันดีค่ะ ค่ะ มาแบ่งปันค่ะ ความฝันกันคือเก่าแล้วค่ะ เพราะว่าความฝันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แต่ละงวดเราก็ บางงวดก็เข้าเนาะค่ะ บางงวดก็บ่เข้าค่ะ ผู้ใดฝันดีเราก็จั่งมาแบ่งปันกันค่ะ
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้เราก็รอเบิ่งเนาะค่ะว่าแตงโมจะฝันบ่ค่ะ
ครับผม
ถ้าฝันก็สิแบ่งปันคือเก่าล่ะค่ะคิวบ่คิวค่ะ
ครับปีแตงโมฝันปีละเที่ยงบ่คิวอยู่พี่น้องแต่ว่างวด
<chuckles> ได้อยู่จ้าค่ะ
ครับงวดนี้ก็รอติดตามครับความฝันของแตงโม
ฝันดีค่ะ
และก็ของแอดยิมเนาะครับเนาะน้องไอ้ก็นั่นฝันแท้เด้เพราะว่าน้องไอ้ก็ค่าเรียนเนาะครับเนาะค่าเรียนครับผมสำหรับแนวทางเนาะครับแนวทางที่แอดยิมครับไปจุดเส้นหน่วยกล้วยได้แตงโมนี่
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ครับอันนี้นะครับเด้อครับแนวทางอันนี้เป็นแค่เลขธูปครับผมอันนี้เป็นเลขธูปเนาะครับเนาะ
ค่ะ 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 ขอให้กล้วยเนาะค่ะ
ครับครับในไก่กล้วยๆสินะครับเด้อ
ค่ะ
ครับ แอดยิมเบิ่งว่ามันไอ้แตงโมว่าเบิ่งว่ามัน075ว่าซั่นครับนี่
ค่ะโซนมันเป็นลางๆค่ะ ยิ้มอยู่เทิงหัวค่ะ
ครับผมเป็นล่างๆแตงโมว่าเป็นล่างๆเนาะครับเนาะครับผม
ค่ะ
นี่นะครับเด้อครับเป็น0 075แล้วครับ อันนี้เป็นเลขธูปนะครับเฮาก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมนี่ครับเห็นบ่ครับมันเหลี่ยมครับไทยอยู่ ครับอันนี้เป็นเลขธูปนะครับเด้อครับผม ครับเดี๋ยวยิ้มเว้าให้ฟังเนาะครับครับก็เบิ่งอยู่ในจอนะครับเนาะครับเลขธูปที่จุดกับปูพุ่มเนาะครับเนาะครับก็คือ075เนาะแตงโมเนาะ
<chuckles> ค่ะ
075ครับคันสีครับเอาไปพิจารณาใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
ครับผมบริษัทชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับเบิ่งเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อครับส่วนคำแรงๆครับ FC ท่านใดคือไปสั่งกับข้าวกับน้ำ
ค่ะ
ครับไม่ชัดอ๋อไม่ชัดกับคำบอกยิ้มแล้วครับเลขธูปก็เป็นคือ075นะครับเด้อ
แม่นค่ะ จดเอาเนาะค่ะ
ครับจุดออกครับธูปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคครับแอดยิมกาตั้งจิตภาวนาขอยังน้ำปูยังดีพุ่นละครับปูพุ่มเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีทุกผู้ทุกคน FC ของแตงโมครับมีของแตงโมครับ
<chuckles>
ไทยทอดได้ผู้เดียวนะครับเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
075เลขธูปครับผม075ครับ
ค่ะ ค่ะ
075ครับเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับเดินทางไปไสมาไสครับก็ขอให้
ค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยครับความเจ็บใจใดความไข่ยาให้มีครับวันที่4มิถุนายนครับพ.ศ. 2567เนาะครับเนาะครับผมเฮ็ดอันใดกะพ่อค้าแม่ขายครับกะขายของขายดิบขายดีเนาะแตงโมเนาะครับผม
ค่ะค่ะให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
สม ครับคุณสมศรีเนาะครับเนาะครับครับเบิ้งแตงโมครับผมครับ075ครับผม
อา
ครับอันไหนแหละครับ FC ครับ2ตัวกับ75ครับ
ค่ะ
ครับตัวทั้งเครื่องมันบ่มีครับแตงโมว่าเป็น0ว่าซั่นว่า
<chuckles>
ครับผม ครับเราก็จับใส่เลยครับ ครับ ครับผู้ผมให้เขียนให้2ตัวเข่งๆแต่แตงโม
ค่ะ
ครับ0 7 ไอ้75เนาะครับเนาะ75ครับขันเฮานะครับก็0ใส่ครับเป็น075ครับ ค่าตำบักสมมื้อแรงนะครับเด้อครับช่วง สองทุ่มครึ่ง ครับมักกะตามขันบ่มักกะพันครับเพราะว่าทางนี้ก็เป็นแค่แนวทางครับมันก็มีเขามีหลุดธรรมดา
ค่ะ
บ่ชัดก็เอาความเว้าเด้อครับเด้อความเว้าครับกับตัวเก่าเก่าแหละครับตัวที่แอดยิ้มเว้าน่ะครับ75ครับ2ตัวนะครับคันเพราะว่ามันมีตัวที่3ก็ตีเป็น0ไปเลยครับ075ไปเลยมักบ่แตงโม
ค่ะ ค่ะ มักอยู่ยิ้ม
ครับผมแตงโมว่ามักว่าซั่นว่าครับครับก็
เพราะว่ามันโค้งไปใช่ไหมยิ้มโค้งมันครึ่งหนึ่งค่ะ
อันนี้เป็น โอ้แตงโมวันโค้ง
ก็เลยตีเป็นศูนย์ค่ะ
ครับโค้งมีเครื่องนึงว่าซั่นครับ
<chuckles> โค้งครึ่งหนึ่ง <chuckles>
ครับเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะครับ ครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาตรงกับบ้านเลขที่อยู่บ้านค่ะ57อ้าวครับพี่น้องค่าตำบักสม57บาท
ค่ะ <chuckles>
จัดเลยครับ <laughs> ครับครับค่าตำบักสม57บาทเป็นไงเนาะ FC ครับอยู่ทางบ้านฝนตกบ่ครับฝนตกบ่ครับผมฝนตกบ่ครับ ครับ อยู่ทางอุดรตกบุญนึงครับตกบุญนึงแล้วก็เศร้าครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็หนาฝนเนาะครับเนาะครับมันก็หนาฝนนี่หนาลงไห้ลงหน้าแล้วหนาทำหน้าแล้วครับ ครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ
ค่ะ
ให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆ
ฝน ลงแล้วเนาะค่ะผู้ใดได้เฮ็ดก็กินเผื่อได้เด้อ
ครับ ครับ
อืม
คันเห็นแอดยิ้มกับแอดแตงโมกับแอดได้ไปใส่กับทักโดเด้อครับเด้อบางเทื่อแอดก็จำ
<chuckles>
FC บ่ได้เด้
ค่ะ
ครับ FC เพิ่นย่างมาหาโลดครับผม
อืม
ครับก็ดีใจแอดก็ดีใจได้แตงโม
ค่ะ
ครับ อยู่กลางตลาดเพิ่นได้เพิ่นก็ไปคุ้มคุณแม่เพิ่นก็คุ้มขอไทยรวมน้ำแตงโมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับดีใจแล้วครับแล้วความกับของฝากครับผมลูกชิ้นแซ่บ
ค่ะ
แซ่บอยู่ครับเป็นร้านขายไก่เนาะ
ค่ะถั่วงอกค่ะคุณแม่ก็ว่าทำเองได้ยิ้ม
ขาย ครับถั่วงอกก็ทำเองบ่
ค่ะ
ครับโอ้มาตอกย้ำยิ้มเถอะเนาะเอาถั่วงอกให้เนาะ
อืม <chuckles>
<laughs> ครับถั่วงอกก็ทำเองเพิ่นแม่เพิ่นเอาฝากก็ได้มื้อนั้นก็ได้
ค่ะ
ครับมีขายไก่ขายถั่วงอกขายลูกชิ้นเนาะ
<chuckles> ค่ะ
ครับแวะไปได้อยู่ครับอยู่ตลาดทางอำเภอนากลาง
ค่ะ
ครับผมครับลูกชิ้นแซ่บครับกินแม่เราให้ประมาณ2โลนะกินคืนเบิดเลยลวกกินเบิดเลย
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
ครับผมแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ ครับ ครับอยากกินแกงเห็ดโอ้อยากกินแกงเห็ดโอ้ครับผมอยากกินแกงเห็ดครับโอ้ ครับอยากกินแจงเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะครับสาธุคิดถึงอ๋อครับผมคิดฮอดก็อดเอาเนาะครับเนาะครับผม
<chuckles> ค่ะ
คิดฮอดก็ฟังเสียงยิ้มไปก่อนครับผมฟังเสียงยิ้มไปก่อน
กทมหากินยากค่ะ
ครับผม
<chuckles>
ครับ ครับปู่เพิ่นก็ไผภาษาคือเก่าแล้วเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับผมไผภาษาคือเก่านั่นแหละครับได้ยินข่าวว่าวันที่12ก็เป็นบุญเด้
ค่ะ
ครับบุญทั้งครับวัดศาสนุบลวราราม
ค่ะ
ครับบุญพระป่า
ค่ะ
ครับ FC สิไปร่วมแห่พระป่า
แม่น
ก็เชิญครับผมวันที่12วันที่15ก็ของวัดปู่เททองคือเก่า
ค่ะ
ครับเป็นพระป่าถวายต้นพระป่าเนาะครับเนาะครับผมอยู่ ทั้งวัดศาสนุบลวรารามก็คือ
ค่ะ แป๊บเดียวเนาะยิบก็สิฮอดวันที่ 15อีกแล้ว <laughs>
ครับวันที่ 12นี่ก็คือครับ
ค่ะ
ถวายต้นพระป่าสร้างพระ สร้าง องค์พญานาค
ค่ะพญานาค
ครับผมครับองค์พญานาคเนาะครับเนาะอยู่ทางวัด
ค่ะเก้าเศียรเนาะค่ะ
ครับเก้าเซียนที่วัดศาสนุบลวราราม
ค่ะ ค่ะ
ครับวันที่12นะครับเด้อครับไป
ค่ะ
ฟ้อนน้ำกันกับยิ้มก็ได้ครับผมแล้ววันที่15ครับก็อยู่วัดป่าบันมือเท่าคือเก่านะ
ค่ะ ค่ะ
ครับถวายต้นผ้าป่าครับผมสร้าง
ค่ะ
พระมหาเจดีย์ปุรีครับผมครับ
ค่ะ
แอดก็ขอให้ FC สายบุญครับได้เบิ้ง ให้สุขๆมันๆครับมื้อแลงครับไปจองตำบักหุ่งน้ำยิ้มครับช่วง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ครับ ครับราคาก็75 บาทนี่แหละ
ค่ะ
ครับหรือว่า175 บาทประมาณนี้แหละหรือว่า570 บาทประมาณนั้นเนาะกับแตงโมเนาะ
ค่ะ
ก็ซื้อแล้วไปกลับพร้อมเด้อ ครับซื้อตำบักหุ่งแล้วไปกลับพร้อมเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
บ่ไปกลับมันบูดเด้
อืม
ครับให้ครับให้สุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมัติปรารถนาทุกประการครับเดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับค้าขายก็ขายดีขายดีเนาะครับเนาะครับผมแล้วก็ครับ ทำการทำงานครับก็ให้หน้าที่ การงานเจริญรุ่งเรืองครับทุกประการ
ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มแอดไอ
ค่ะ
ครับแอดแตงโมครับก็กราบขอสวัสดีครับสุขๆมันๆนะครับเด้อ
ดีค่ะ
แอดยิ้มสิฟ้าไปสั่งตำบักหุ่งก่อนครับมันสิบ่ทัน
ค่ะ
ครับ โคกละ75 บาท
ค่ะ
แต่ว่า หรือว่า100 570นี่แหละแตงโม
ค่ะ
ครับผมโอ้บักหุ่งแพงเด้แตงโมโคกละ570 บาทครับสุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนแต่ว่าขี่รถคันของแอดยิ้มไปเด้ทะเบียน 4106
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ครับก็อย่าลืมครับผู้ใดสิไปนำกับไปครับมื้อแลงก็ได้
ค่ะ
ครับขี่รถคันนี้ละครับสุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ